สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทุกท่านนะครับ เจอกับผมเหมือนเดิมปาล์ม3บาท5บาทที่จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมฟุตบอลที่จะลงสนามกันในค่ำคืนนี้นะครับ ก็จะยังเป็นฟุตบอล เอฟเอ คัพในรอบที่ 4 นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่ามีบิ๊กแมตช์ที่น่าสนใจด้วยครับไบรตันครับจะเปิดบ้านพบกับลิเวอร์พูลนะครับ ซึ่งก่อนจะไปรับฟังทัศนะนะฮะฝากเพื่อนๆเหมือนเดิมครับ ใครที่อยากเข้าร่วมกลุ่มแบบ VIP นะครับ อยากจะเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนฟุตบอลนะครับ สามารถแอดไลน์มาได้ที่ @dj99 นะครับอ่ะไปว่ากันถึงเกมนี้กันหน่อยนะครับ ก็ก่อนหน้านี้ไบรตันนี่เคยเจอลิเวอร์พูลมาแล้ว แล้วก็ถล่มมาขาดลอยเลย 3-0 นะครับ สภาพทีมไบรตันครับของโรเบโตเดแซบี้เนี่ยนะครับไม่มียาคุบโมเดอร์กับเลวายโควิลนะครับที่บาดเจ็บ โดยเฉพาะรายหลังเนี่ยโควิลเนี่ยพักยาวนะครับ แต่ก็เชื่อว่าแนวรุก ก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับคารุมิโตมะนะครับ อีแวนเฟอร์กูสันซอลลี่มาร์ชนะครับเกมรับยังนำโดยลุยส์ดังกัปตันทีมนะอดัมเว็บสเตอร์แล้วก็ซ้ายขวาเป็นเปอร์วิสเอสตูปิยานกับทาริกแลมตี้นะครับตรงกลางก็จะเป็นทางด้านของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ส่วนมอยเซสไคเซโดเนี่ยก็ต้องพักนะครับเพราะว่าล่าสุดไม่มาซ้อม เพราะฉะนั้นก็จะลงสนามไม่ได้นะครับก็ทางไคเซโดนี่อยากย้ายทีมครับจนทำให้สโมสรเนี่ยต้องสั่งห้ามซ้อมแล้วก็จะไม่มีชื่อในเกมนี้ด้วยนะครับขณะที่ลิเวอร์พูลครับของเจอร์เกนคล็อปครับสภาพทีมไม่มีบ๊อบบี้เฟอร์มิโนครับหลุยส์ดิอาสเดียโกโชตาแล้วก็ทางด้านของเฟอร์กิลฟันไดนะครับเพราะฉะนั้นนี่ตัวเจ็บเพียบลิเวอร์พูลอาจจะต้องจัดสำรองลงบ้างครับอย่างเคเลเฮอร์ก็น่าจะได้เฝ้าเสานะครับเกมรับก็น่าจะเป็นโคนาเต้กับโจโกเมสแบ็กซ้ายก็จะพักไอดูโรเบอร์สันจะใช้คอตตาซิมิคัสกลางก็อาจจะได้เห็นนาบิเกตาฟาบินโยเตียโกคันทาร่ารวมไปถึงตัวสำรองอย่างฮาวิเอเลียตนะครับแนวรุกก็จะเป็นฟาบิโอคาวาโยดาวินนุนเยสนะครับคือถ้าจัดแบบนี้เนี่ยผมบอกเลยครับลิเวอร์พูลดูเป็นรองแน่ขนาดชุดเต็มเนี่ยพอไม่มีฟันไดเนี่ยลิเวอร์พูลก็ยังเป๋ขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก่อนเริ่มเนี่ยแนวต้านอาจจะไม่ออกฝั่งไหนนะครับให้เลือกไปเลยครับที่ไบรตันครับเนื่องจากถ้าคารุมิโตมะลงสนามเมื่อไหร่ครับรับรองว่าสนุกแน่นอนนะครับเกมรับลิเวอร์พูลระส่ำแน่เพราะฉะนั้นผมยังมองว่าไบรตันเนี่ยน่าจะผ่านลิเวอร์พูลได้นะครับแล้วก็เป็นทีมที่เล่นในบ้านได้อย่างเหนียวแน่นนะครับมองไปที่ไบรตันดูดีกว่าลิเวอร์พูลนะครับอันนี้เป็นทัศนะที่นำมาฝากกันนะครับฝากเพื่อนๆด้วยใครอยากเข้ากลุ่มแบบ VIP สามารถแอดไลน์มาได้ครับที่ @dj99 แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ